สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ยี่ห้อบอส รุ่น Universal Aquatak 125 นะครับ ตัวนี้นะครับกำลังวัตต์ของเครื่องนะครับอยู่ที่ 1,500 วัตต์ ความแรงของน้ำนะครับอยู่ที่ 125 บาร์ ปริมาณน้ำที่ทำได้สูงสุดอยู่ที่ 360 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ สินค้านะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีสายฉีดน้ำให้ 1 เส้นนะครับ ตัวกระบอกใส่น้ำยา 1 อันนะครับ ตัวข้อต่อนะครับ 2 ชิ้นนะครับ ตัวด้ามปืนนะครับ ตัวด้ามปืน ตัวก้านต่อนะครับ แล้วก็ ตัวหัวเนี่ยครับ ตัวหัวเป็นแบบ3รูนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการใส่ก่อนนะครับ ตอนแรกเดี๋ยวเราใส่หัวก่อน ใส่ด้ามปืนก่อนด้ามปืนเวลาใส่นะครับ เราใส่เสร็จ มันจะมีล็อกของมันนะไปนี่เอาขึ้นมา จะมีล็อกตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าจะเป็น ตัวนี้นะครับ ก็เข้ากับตรงนี้ ใส่เสร็จ กดลงไป แล้วก็บิด แค่นี้เองครับ แล้วก็จะออกไม่ได้แล้ว ส่วนเอาออกนะครับ ก็เหมือนกันกดบิด แล้วก็ดึงออก วางด้ามปืนไปก่อน ต่อไปตรง หัวปืนนะครับ การเอาออกง่ายนะครับ ตัวนี้ใช้การกด แล้วก็ดึงออกเลย เวลาใส่ก็เหมือนกันครับ ต้องกดก่อนแล้วก็ดันเข้า โอเค วางไว้กับที่เลย เอาตัวนี้ลง โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เดี๋ยวไปอีกข้างหนึ่ง หมุนรอบเครื่อง ตัวเครื่องจะมีล้อมาด้วยนะครับ เพื่อง่ายต่อการเคลื่อนย้ายนะครับ ให้ดูสเปคเครื่องก่อน ตัวนี้นะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่ 1,500 วัตต์ ความแรงอยู่ที่ 125 บาร์นะครับ แล้วก็ปริมาณน้ำทำสูงสุดอยู่ที่ 600 ลิตรต่อนาทีนะครับ 6 ลิตรต่อนาทีนะครับ ปริมาณน้ำที่ทำได้สูงสุดคือ 6 ลิตรต่อนาทีนะครับ ส่วนของตัวนี้นะครับจะเป็นส่วนของ ตัวใส่สายน้ำนะครับ เวลาใช้ก็แค่บิดแค่กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่สายได้เลย โอเค ตัวด้ามตัวนี้ก็สามารถพับลงมาได้นะครับ โดยการกดปุ่มสีแดงคู่กันกด แล้วก็พับลงมา กดคู่กัน โอเค พับลงมาวางเลย ส่วนด้านหน้าเครื่องนะครับพลิกอีกรอบหนึ่งไปหน้าเครื่อง ไปหน้าเครื่อง ตัวหน้าเครื่องตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะจะเป็นท่อทางเข้าน้ำนะครับ การใช้งานก็ง่ายมาก แล้วก็ตัวนี้มาหมุนเข้าก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัวอีกอันหนึ่ง ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปจะเป็นแบบ copper เสียบอยู่แล้วครับต่อเร็ว ดันกดด้านกดเครื่องหน่อย โอเค เนี่ยครับก็จะอยู่แล้วเวลาออกก็เหมือนกัน ดึงออก ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นตัวใส่สายยางนะครับ ก็จะใช้งานง่ายมากเลยนะครับ เป็น copper แบบสวมเร็ว โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ